สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า มากินข้าวนำแม่ติ๋วจ้าฮ้อนๆเลยจ้าหมกไข่มดแดงนะคะวิธีทำแม่ติ๋วก็เฮ็ดคลิปให้เบิ่ง หดผักหลังบ้านได้บวบมาสองลูกจ้าพริกน้ำปลาข้าวสวยร้อนๆจ้ามาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำยายติ๋วจ้า ข้าวแลงได้อจ้าข้าวแลง กินขนมก่อนจะลืม กินขนมสองเม็ด มาค่ะมามากินข้าวนำยายติ๋วจ้า หมกหม้อเด้อจ้า นี่ค่ะ มาค่ะมา ไข่มดแดง แซ่บแซ่บจ้ะปรุงเทื่อเดียวได้พอดีเลยจ้ะ อยากกินเผ็ดก็ลูกโดดเอา หมกหม้อ อาเพิ่นซื้อมาฝากแต่ชัยภูมิจ้ะ ซื้อเอาน้ำแย่เอาน้ำ เพิ่นว่าโอ้ยโลละสามร้อยแกมันถูกเนาะซั่นดอก บวบหวานๆจ้ะ หอม ท่านหมกใบตองแห้งจะหอมกว่านี้ ยำแตกโป๊ะๆได้ปากจ้ะพี่น้องจ๋า อันที่เป็นโตดำๆมันเป็นแม่เป้งมันนะจ้ะ มีแม่เป้งนำ อาหารชั้นสูง ปลายไหม้พูดแล้ว อืมเอาพริกซะน้ำ ซอยหอมใส่หลายๆแห้งหอม ใส่ผักชีลาวนำ โอ้ยทั้งครบเสร็จกะ พู้นแล้วหมูบดใส่น้ำเห็ดใส่น้ำพู้นแล้ว เห็ดขอนเห็ดหน่อย หวานหวานจ้ะพี่น้อง บวบ เห็ดใหม่ๆมาหนึ่ง อยู่หลังบ้านนะ เมื่อแต่ว่าหลังบ้านแม่ติ๋วปลูกบักแข้ง บักแข้งดีเฮานี่แหละ บ่เป็นถ้าเป็นถ้าเป็นบักแข้งขม หรืออิหยังก็เพิ่นเอิ้นมะแขว่นบ่นั่นล่ะ อ๋อ แต่ว่าแม่ติ๋วก็เก็บมากินยาอยู่คิดพ้อลาบเทา แซ่บๆเด้อจ้ะเด้อ อืม หมกใส่ ใบตองแห้งหอมเอาไปปิ้งไฟบัดนี้ อันนี้ยายติ๋วเฮ็ดแบบกินไว นึ่งเอา ยายติ๋วก็จะกินเบิดนี่แหละ มันยาวละ ยายติ๋วขอจบคลิปแล้วกันเนาะ ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า มากินหมกไข่มดแดงกับแม่ติ๋วจ้า บ๊ายบาย love love ทุกคนนะคะ